ไปดูอีกเรื่องหนึ่งนะครับอันนี้ประเด็นน่าสนใจนะฮะ แชร์คลิปผู้โดยสาร ถามแท็กซี่สุวรรณภูมิโกงมิเตอร์
โกงมิเตอร์กู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้เรื่อง เออ พี่โกงมิเตอร์ผมนะ
ไม่ไม่มิเตอร์อาจจะมันเสียนะครับต้องขอประทานโทษด้วยนะครับ
นะ ไม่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  พี่อย่ามาหัวหมอกับผมนะ ผมไม่พูดนะ
ครับ
ผมใจตึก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 เนี่ยผมโมโหมากพี่จะเอายังไง
เอาขอสองร้อยก็แล้วกันนะครับขอความกรุณาด้วย
คิด
มันมันอาจจะไม่เสียไม่ได้ทำครับ
ทำไมทำกันแบบนี้ หื
มันมันมิเตอร์ผมมันไม่ดีอะมาดูมันต้องไปซ่อม
ผมไม่ใช่เด็กๆนะนี่คนไทยด้วย
ครับ ครับผมเข้าใจ
คุณไปโกงฝรั่งนี่ก็ยิ่งแย่นี่มาโกงคนไทยด้วยกันอีก
ครับครับ
ฮะ
ต้องขอความกรุณาด้วยครับ
เอาไง
นะ ครับ
อย่าทำเลยครับทีหลังไม่เอาเลยครับ
ไม่ได้โกงเลยครับ
เอาไง
ขอความกรุณาด้วยนะครับนะทำมา
หื คิดว่าดี คิดว่าจะดี หื
สุดท้ายคนขับแท็กซี่เนี่ยพยายามจะยกมือไหว้บอกว่าขอความกรุณาอย่าเอาเรื่องเพราะไม่ได้ตั้งใจ
เอาไง
ครับครับขอความกรุณาด้วย
ไม่ใช่คุณจะ
ผู้โพสต์อธิบายข้อความบอกนะครับว่าสิบห้าพฤศจิกายนที่ผ่านมาวันอาทิตย์เดินทางจากภูเก็ตมา
พอ พอจับได้คุณก็มากรุณาอย่างเงี้ย
flight หนึ่งทุ่ม delay ไปสองทุ่มถึงสนามบินสุวรรณภูมิสามทุ่ม
ทำยังไงกับ
ได้กระเป๋าคนแรกเลยออกมากดบัตรคิวแท็กซี่ได้คิวที่สามสิบเป็นรถแวน
การกระทำครั้งนี้ ดู
โชคดีอีกเพราะรู้สึกว่านั่งสบายสภาพรถก็ดี
เออ
ขึ้นปุ๊บแท็กซี่กดมิเตอร์สามสิบเจ็ดบาท
ทำไมทำแบบนี้
พอออกไปสักพักมิเตอร์ขึ้นเป็นเจ็ดสิบสามบาท
ถ้าผมปล่อยพี่ไป พี่ก็ไปทำคนอื่น
ก็เริ่มรู้สึกว่าโดนโกงหรือเปล่า
ใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใจที่ระแวงตลอดก็นั่งไปเรื่อยๆคิดว่าเอาไงดี
ไม่เสียหรอกคุณโกง
สักพักก็เลยถามคนขับแท็กซี่ว่าวิ่งไปกี่โลแล้วคนขับไม่ตอบ
คุณโกงผม
ถามย้ำอีกทีว่ากี่โลแล้วเขาก็ไปยกแผ่นผ้าที่ปิดอยู่ด้านบนมิเตอร์ ให้เห็นนิดหน่อยแล้วบอกว่าสามสิบกิโล
พี่
ถึงตรงนี้เขาก็รู้แล้วว่าผมกำลังจับผิด
ผมไม่รู้พี่โกงวิธีไหน แต่ผมรู้ว่า ผมนั่งมานี่เท่าไหร่
เขาเลยบอกว่าเที่ยวนี้ผมลดให้พี่แล้วกัน พอดีไปเปลี่ยนล้อกับมิเตอร์เสีย
ทำแบบนี้
ตอนนั้นเงียบไม่พูดอะไรคิดในใจเริ่มเตรียมการบางอย่างเพราะรู้สึกรับไม่ได้
พี่โกงผมเท่านี้ผมไม่เป็นไรหรอก แต่พี่ไปโกงนักท่องเที่ยวหรือว่าอะไรเงี้ยเขาลำบากเห็นว่าเขา
แต่ตอนนั้นนั่งในรถและเป็นกลางคืน ก็รอให้ถึงที่พักแล้วค่อยลงมาจัดการ
มาเที่ยวบ้านเราเนี่ยพอเขารู้ว่าคนไทยขี้โกง
นักข่าวของเราโทรศัพท์ไปถามคุณมณฑล
พี่ไม่ใช่พี่ไม่ใช่โกงแค่คนเดียวพี่โกงคนทั้ง
คนนี้แหละครับขออนุญาตไม่เปิดเผยนามสกุล เล่าเหตุการณ์อย่างที่บอกไปเนี่ยนะฮะ
พี่โกงคนไทยทั้งหมด
โดยตอนที่ขึ้นเนี่ยนะฮะ เริ่มสังเกตว่ามิเตอร์ขึ้นเร็วกว่าปกตินั่งไปพักเดียวพุ่งเกือบสองร้อย
เนี่ย
ก็เลยเริ่มบอกให้คนขับแท็กซี่รู้นะคะว่าตัวคุณมณฑลเนี่ยรู้นะว่ามีความไม่ชอบมาพากลเกิดขึ้นจากนั้นแท็กซี่ก็รู้ตัวแล้วก็เริ่มกล่อมคุณมณฑลว่าเดี๋ยวจะลดค่าโดยสารให้
ทอทหาร พี่อย่ามาขอความกรุณาผมผมไม่อะไรกับพี่หรอก
ก่อนที่มิเตอร์จะวิ่งช้าลงมาหยุดอยู่ที่ประมาณสองร้อยกว่าๆเกือบสามร้อยพอถึงที่หมายซึ่งคุณมณฑลบอกเชื่อว่าถ้าไม่ทักเนี่ยมิเตอร์ขึ้นไปห้าร้อยถึงหกร้อยบาทแน่นะคะก็เลยไม่พอใจแล้วก็บันทึกคลิปอย่างที่เห็นเนี่ยแหละค่ะ
แต่ว่า อ่า แต่พี่จะมาอ้างว่ายาง รถอะไรเงี้ย พี่ไปหลอกเด็กนู่น ผมอุตส่าห์ โอ้โหมาเสียความรู้สึกอะไรวะมิเตอร์
คุณมณฑลบอกหลังเกิดเรื่องไม่ได้ร้องเรียนกับหน่วยงานไหนเพราะว่าใจจริงก็ไม่ได้อยากจะมีเรื่องมีราวอะไรให้มันบานปลายขนาดนั้นเพียงแต่ต้องการจะตักเตือนและสั่งสอนไม่ให้คนขับแท็กซี่มีพฤติกรรมแบบนี้อีก
พอมาดูตาราง ร้อยกว่าบาท เกือบสามร้อยแล้ว พี่ทำแบบนี้เสียหายรู้เปล่า
ตัวคุณมณฑลบอกทำงานอยู่ที่ภูเก็ตก็เกี่ยวข้องกับด้านการท่องเที่ยว รู้ดีว่ารายได้หลักทางหนึ่งของประเทศมาจากการท่องเที่ยว เพราะฉะนั้นคนที่ทำงานด้านนี้ก็ควรจะมี
อืม
นี่แสดงแขกนั่งมาจากสนามบินนี่โกงเขาหมด
คุณธรรมไม่โกงนะคะ
นี่พอถึงที่พักแล้วจึงลงมาต่อว่านะฮะ
อืมแล้วพี่จะเจริญได้ไงแบบนี้
ฝั่งคนขับแท็กซี่ก็รู้ตัวพยายามจะขอความกรุณาว่าอย่าเอาเรื่องเลยไม่ได้ตั้งใจ
อืม นี่เดี๋ยวผมแจ้งเอง
คือจังหวะที่เถียงกันตอนท้ายเนี่ย
แท็กซี่ทุกวัน
ผู้ถ่ายคลิปก็บอกนะครับว่าถ้ารู้มิเตอร์เสียเอามาวิ่งทำไม
พี่ทำไม่ต้องด่า ที่คนอื่นอีก
เหมือนจะโกงกันถ้าเป็นต่างชาติโดนจะมีผลกระทบขนาดไหนแล้วนี่ยังมาโกงคนไทยด้วยกัน
แต่คนที่ทำดีๆเขาเสียกำลังใจ พี่
ทำแบบนี้ที่ที่แท็กซี่ดีๆเขาเสียกำลังใจ แล้วก็พยายามจะถามคนขับแท็กซี่ว่าจะเรียกค่าโดยสารเท่าไหร่จะได้ให้ถูก
สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ผมให้
จะให้ราคาตามมิเตอร์ที่โกงหรือเปล่าหรือจะคิดคำนวณตามจริง
ไม่ใช่
ซึ่งปรากฏว่าในคลิปเนี่ยคนขับแท็กซี่พูดงึมงำไม่ชัดเจน
ให้
แล้วแท็กซี่ก็บอกว่าไม่เอาค่าโดยสารกันแล้วกัน
โกงแล้วเอา
ถือว่าช่วยที่ไม่เอาผิดนะคะ คนที่ถ่ายคลิปก็คือคุณมณฑลก็เลยสรุปว่าเดี๋ยวจะเอาค่าโดยสารนี่ไปทำบุญกันแล้วกัน
ไม่เอาเอาดิอยากได้เท่าไหร่เอา อยากได้เท่านั้นก็เอา
ก่อนที่คลิปจะตัดจบไป
หืม ไม่ใช่เอาดิ
ไม่เอาครับไม่
ไม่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 ต้องเอา
ไม่เอาไม่
เอาครับเอา
เข้าใจว่า
ไม่เอาไม่
ไม่เอาเรื่องแต่สุวรรณภูมิเขาคงเอาเรื่องแน่ๆ
ก็คุณทำแล้วสำเร็จแล้วเอา
ขอบคุณพี่มากเดี๋ยวผมช่วย
กับกรมขนส่งทางบกเนี่ยน้องไบรท์
ค่ะ
ช่วยผมแล้วกันอันนี้ ผมไม่เอาก็ได้ครับ นะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวตังค์นี้ผมมาทำทำบุญ แต่ผมว่าไม่ดีอะพี่เอาไปเถอะ